มันเป็นหัวใหญ่เด้อค่ะพี่น้อง แม่นหัวใหญ่หัวงามเนาะ
บ่ได้แล้ว
ค่ะอีหลี
ต้นบ่บันไดแต่หัวบักใหญ่หนึ่ง
<laughs> สะอ้อนบ่ค่ะพี่น้อง <laughs> เดี๋ยวรูปหน้าปกเนาะจังหน่อยเนาะ
แมน
3 4 ร่อง 5 ร่อง 6 ร่อง
สวัสดีค่ะ วันนี้พ่อ กับสาวอยู่เด้อค่ะอยู่ป่ามันเด้อค่ะพี่น้องวันนี้สาวอยู่มารับจ้างกู้มันกับเขาเด้อค่ะพี่น้อง มากู้มันข้างบ้านเด้อค่ะวันละ300ค่ะพี่น้อง มาเบิ่งหัวมันกับสาวอยู่เด้อค่ะมื้อนี้โอ้ยหัวใหญ่ใหญ่ค่ะพี่น้อง
โอ้ลืมกินน้ำแล้วเจ้าพี่แหละ
เป็นมันเพชรเป็นมัน 81เด้อค่ะพี่น้องแต่ก็จะ
ไม่ได้แบกมันนี่มันมาไล่เองเลยเนี่ย
บ่ค่อยมีเปลงดอกมันเลยเวลากู้แล้วเนาะค่ะมาเบิ่งกับสาวอยู่ค่ะมื้อนี้ ค่ะพี่น้อง ค่ะ
ดินมันถากง่ายได้
เบิ่งเด้อค่ะหัวใหญ่ๆค่ะพี่น้อง
ถากลงง่ายได้ เลยทำได้ไว
ค่ะ
หัวอย่างเดียวเลยเจ๋
หัวใหญ่ๆค่ะพี่น้อง
หัวเขา ไล่หัวมาน่ะ
บ่ต้องกลัวดอกของแท้ละจ้า
หัวจะมาสัตว์มันเขานี่
ร้อยนึงอาบาทเดียวถ้าบ่ลง
เห็นไหมไม่ท้อ
ไปเท่านี่ไปเอาหัวมันไป
สาวอยู่พามาเบิ่งหัวมันเด้อค่ะวันนี้สาวอยู่มารับจ้างค่ะวันละ300เด้อค่ะพี่น้อง มาซอยหมู่เพิ่นเด้อค่ะพี่น้องค่ะ
ได้ บอกเขาไม่ต้องโยนไปดอก ครบลองแล้วไอ้โยนมันห่างมาเลย
ค่ะ
เอาไว้ทั้งทางเด้อ
หัวใหญ่ใหญ่ค่ะพี่น้อง1,081เด้อค่ะพี่น้อง
พอแล้วพอแล้วมันไกลแล้ว เอาไว้อีกร่องนึง
เดี๋ยวหัวมันนี่อย่ามา
ค่ะ ดูลักษณะป่าเด้อค่ะยังหกค่ะพี่น้องแต่ก็หัวดีค่ะพี่น้อง มื้อนี้บ่ค่อยร้อนเท่าใดเด้อค่ะพี่น้องทางโคราชค่ะ แต่ข่าวว่าฝนสิตกค่ะพี่น้อง
ภาษาอังกฤษโฮมหมายถึงบ้าน
หัวดีจริงๆนะคะขนาดปลาหกๆพี่น้อง ค่ะเบิ่งเบิ่งค่ะพี่น้อง ต้น มาอยู่ที่เก่ากันเด้อเดี๋ยว ข้างนี้คือหัวเป็นอย่างนี้
ยันมาทางนี้นะเด้อเวลาว่าฉันใส่เจ็บหางโพด
เบิ่งพี่น้องคนงานมานี่10 กว่าคนเด้อค่ะพี่น้อง เบิ่งหัวมันเพิ่น หัวงามหัวใหญ่จริงๆค่ะ เบิ่งค่ะพี่น้อง ขาวสลาบเลยค่ะ มาดูหัวมันเด้อทางโคราชวันนี้เขากู้มันเจ้าสุดท้ายค่ะพี่น้อง ดู แกเอ้ยหัวมันทำไมมันหัวงามสลาเลยค่ะพี่น้อง เป็นหัวใหญ่จริงๆเนาะมัน คนงาน มากันหลายคนเด้อ10 กว่าคนวันนี้วันละ300ค่ะพี่น้อง ดูพี่น้อง ดก หัวใหญ่หลีมันปีนี้ แต่ก็บ่เน่าเด้อค่ะพี่น้อง
วางของนั่นบ่ วางของดีได้เนี่ย
มันเป็นหัวใหญ่เด้อค่ะพี่น้อง แม่นหัวใหญ่หัวงามเนาะ
บ่ได้แล้ว
ค่ะอีหลี
ต้น บ่บันไดแต่หัวบักใหญ่หนึ่ง
สะอ้อนบ่ค่ะพี่น้อง แล้วลูกหนับปกเนาะจังเลยเนาะ
แมน
หัวมันก็หัวดีจริงๆเด้อค่ะพี่น้องวันนี้ ดูหัวมันทางโคราชเด้อค่ะพี่น้อง หัวงามพี่น้อง หัวใหญ่ 1,800 เอสเด้อค่ะพี่น้อง นี่แต่หัวงามๆเลยหัวมันเพิ่น หัวใดหัวดีจริงๆ หัวมัน หัวใหญ่อีค่ะพี่น้อง อยู่พามาเบิ่งเด้อค่ะพี่น้องวันนี้กู้มัน รับจ้างเขาเด้อวันละ300ค่ะพี่น้อง มันก็หัวดีดีค่ะพี่น้อง เบิ่ง เอ้ย มันอิหยังคือมาหัวดีแต่ เป็นแถวเป็นกองเลยค่ะพี่น้องเบิ่งบ่มีเน่าเลยค่ะ 1,801ค่ะพี่น้อง ดูมันโอ้กอง หัวดีหัวใหญ่หลี
ยายไปใช้ปะ
ไปไหนมีด
มีดไหม
หนูเอาไว้ตรงนี้หนูเอาไว้ล็อกนั่น ล็อกนี่
มีดที่เขาไปเบิ้งเด้อไฟเอา
ให้เบิ่งให้เอื้อยเบิ่ง สะโอนเนาะ จ้าเบิ่งกล้องนี่ดูเบิ่งหัว
กล้องนี่มันมีไงบ่กล้องนี่นะ กล้องนี่มีอยู่เด้นี่เบิ่งเบิ่ง
เบิ่ง
เบิ่งเพียเพีย
เออ
มันน่ะ
ยกโป้ยกโป้สุดยอดพี่น้องมื้อนี้
อย่างไง
วันละ300เด้อค่ะพี่น้องงามเนาะ
งาม
คักอีหลี
มันได้งาม
มาดูถูกให้เขาว่ารถหนึ่งมันไม่ใช่นะนี่
บ่แล้ว
เที่ยวดูถูกว่ารถหนึ่งนะ
พี่น้อง
แม่นกันไหนหรอ
ถูกไม่ใช่นะนี่
รถหนึ่งบ่อยู่ดอกเนาะค่ะพี่น้องหัวมันดีปานนี้
จะเสียวเปิดหน้าดูนี่
ยายรวยเอาแค่ร่องนั้นพอครับ
เบิ่ง หัวมันดีจริงๆค่ะ ตอนนี้มันอยู่ราคา4 บาทกว่าเด้อค่ะพี่น้องทางโคราชค่ะพี่น้อง
เดี๋ยวอยากมากินบ่ถูกไป
ไหน เดี๋ยวเขางูขึ้นมาฉันรอเก็บต้นมัน
รอเก็บต้นมันเดี๋ยวก็ บักแหลกกับบักต้นเก็บต้นมัน
ข้างล่างหัวดีเนาะ
แล้วตำหัวคายไปเรื่อยๆเป็นหยัง ข้างล่าง
อ๋อถูก
เอ้ยสะออนบ่ค่ะพี่น้องเบิ่งเบิ่งค่ะ4 บาทกว่าเด้อค่ะพี่น้อง พี่น้อง ผลงาน10 กว่าคนเด้อค่ะพี่น้อง ดูป่าด้วยค่ะยังรกเลยค่ะพี่น้องแต่ก็หัวดีค่ะพี่น้อง <laughs> จริงๆป่ามีแต่หญ้าค่ะพี่น้องแต่มันเขาก็หัวดีค่ะพี่น้อง ค่าแรงวันละ300เด้อค่ะวันนี้ค่ะพี่น้อง กินละเด้อค่ะพี่น้อง อายุมาถ่ายมัน ให้หมู่เพื่อนเบิ่งน้ำนอกค่ะว่าทางโคราชมันเขาก็หัวดีเด้อค่ะพี่น้อง ดู หัวใหญ่ เป็นพันธุ์ 81เด้อค่ะพี่น้องไม่ใช่แขกดำเด้อค่ะพี่น้อง เออ ทางอีหลีมัน หัวใหญ่ยังจริง พี่น้องเบิงเบิงค่ะพี่น้อง ค่ะพี่น้อง สาวอยู่อะ พามาเพิ่นเบิ่งมันหัว8S เด้อค่ะ หัว ดกดกค่ะ ตอนนี้หัวใหญ่เด้อค่ะพี่น้อง นี่ค่ะ ดกจริงๆเนาะพี่น้อง นี่เจ้านี่เด้อค่ะ เจ้าสุดท้ายค่ะ 4 บาทค่ะ มันตอนนี้ค่ะพี่น้อง ดูหัวมันเขาดู สาวอยู่กับขอจบคลิปนี้ไปแค่นี้เด้อค่ะ ขอบคุณทุกกำลังใจเด้อค่ะพี่น้อง สวัสดีค่ะ